สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้หลังจากฝนตกเมื่อวานนะคะ ตกหนักมากเลยนะคะ เราก็มาดูนะคะว่านาของเราเป็นยังไง น้ำหลากเลยนะคะ น้ำเยอะมาก มาจากนาข้างๆนี้นะคะ พอดีเขาเพิ่งหว่านข้าวเมื่อวาน ทีนี้น้ำมันก็มาที่นาเรา เพราะว่านาเราเป็นที่รับน้ำเนาะ โชคดีที่นาของเราเนี่ยคือหว่านข้าวไว้นานแล้วเนาะ ข้าวมันก็เริ่มงาม ตอนนี้เราก็รับน้ำได้ แต่มันก็ท่วมนะคะ ท่วมแค่นี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหานะคะ เพราะว่าเราระบายน้ำได้ดีอยู่นะคะ อันนี้เป็นแปลงข้าวหอมมะลิดำค่ะ อันนี้น้ำท่วมรอบที่2แล้วนะคะสำหรับฤดูกาลนี้เนาะ มาดูนะคะ เห็นแต่ปลายปิหลีไปแหลอยู่ ไม่เป็นไรค่ะหญ้าก็จะตายเนาะถ้ามันท่วมขนาดนี้ ตอนนี้น้ำก็เริ่มไหลเข้าสระน้ำของเราอีกแล้วนะคะ สระที่เราขุดไว้รอนะคะ ด้านโน้นนะคะ ตรงข้ามตอนนี้นะคะ น้ำไหลเข้าสระอีกแล้วนะคะ คาดว่ารอบนี้น่าจะเต็ม ไม่เต็มก็เหลือน้อยแหละ เพราะว่าน้ำนาข้างๆนี้เขาเพิ่งหว่านข้าวนะคะ ก็คงจะต้องเดินมาที่นาเราทั้งหมดเลย พอดีพื้นที่นาเราเป็นที่รับน้ำนะคะ เราไปดูต่อนะคะ ที่สระมันจะล้นเข้าสระหรือยังนะคะ ค่ะมาดูอีกข้างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสระน้ำของเรานะคะ ที่เป็นที่ระบายน้ำเข้าสระของเราเนาะจากแปลงที่แล้วนะคะ มันก็จะไหลเข้ามาในสระน้ำของเรานะคะ เพราะว่าเราทำที่ดักน้ำไว้เนาะเป็นแก้มลิงนะคะ อันนี้ก็คือน้ำจะต้องเข้ามาในสระน้ำของเราเนาะสระตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ พื้นที่ประมาณ3ไร่นะคะ พื้นที่เก็บน้ำของเราเป็นแก้มลิงเนาะสำหรับกักเก็บน้ำที่หลากมา เราก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะคะ รอบที่แล้วได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ตอนแรกเราคิดว่ามันจะเต็มสระแต่มันไม่เต็มนะคะ ตอนที่เรามาจับปลากันนะคะ ตอนนี้ปลาก็เยอะเลยนะคะ เยอะเหมือนเดิมนะคะ เป็นปลาซิวนะคะ เห็นไหมคะเขาก็ยังเต้นขึ้นมาเขาจะไปวางไข่ที่แปลงนาของเรานะคะ เห็นไหมคะ ปลาเต้นเต็มเลยก็เดี๋ยวเขาก็จะมาจับปลาไปหมกกันนะคะถ้าไม่มีวันนี้อาจจะไม่มีเวลาเพราะต้องรีบไปทำงานนะคะ ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยให้เขาไป เราก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องกินทุกครั้งที่ปลามันขึ้นมาเนาะเราก็จะปล่อยให้เขาไปขยายพันธุ์ที่อื่นก่อนนะคะ อันเนี้ยคือเห็นไหมคะปลาเต็มเลย พอเห็นเรามาเขาก็จะหนีเนาะเขาก็กลัวเหมือนกัน อันนี้คือธรรมชาติเนาะ ปลาก็จะว่ายทวนน้ำในฤดูกาลนี้นะคะ ฤดูกาลไปวางไข่ อันนี้คือธรรมชาติของเขา เขาก็จะขึ้นไปขยายพันธุ์ที่อื่น พอถึงเวลาน้ำลดเนาะ เขาก็จะกลับมาที่เดิม อันนี้เป็นธรรมชาติของปลา อันนี้คือการบริหารจัดการน้ำในแปลงนาเราเนาะคะ พอฤดูน้ำหลากมาก็มีที่กักเก็บน้ำ ก็คือเราจะขุดสระไว้ ลึกๆเลยนะคะ ปริมาณน้ำนะเราน่าจะได้เยอะอยู่นะคะ เพื่อใช้ในฤดูกาลถ้ามันแล้งเนาะ ถ้ามันแล้งเราก็ใช้น้ำบ่อนี้นะคะ ดูแลสวนของเราทั้งหมดเลย เพื่อลดปริมาณการใช้น้ำใต้ดินนะคะ อันนี้เรามีน้ำสองระบบ น้ำใต้ดินเราก็มี แต่นี่เป็นน้ำบนดินนะคะ ที่มันหลากมาเราก็จะมาทำเป็นแก้มลิงเนาะทำสระน้ำใหญ่ๆไว้ แล้วก็กักเก็บน้ำไว้ตรงนี้ เพื่อที่จะใช้เนาะ เราก็จะทำไว้หลายที่นะคะ ไม่ใช่ว่ามีที่นี้ที่เดียวเนาะ โอเคค่ะดูเท่านี้ก่อนนะคะ